ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องเสียงจี่นะครับ เพราะว่าพอดีมี ลูกค้า <coughs> ส่ง กีตาร์มาเกี่ยวกับเรื่องเสียงจี่ ทีนี้ <coughs> ผมอยาก ทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเสียงจี่นะครับ แต่คำอธิบายเนี้ยสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายเนี่ย มันไม่ใช่เป็น อะไรที่มันเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าหลักการใดๆนะมันคืออธิบายจากประสบการณ์นะฮะประสบการณ์ ว่าเราเจอปัญหาแบบนี้ ปัญหาแบบนี้เพราะ ต้นตอแบบนี้มีมีเหตุจากนี้ต้นตอจากนี้มีเหตุจากนี้นะฮะก็คือจากจากประสบการณ์อย่างเดียวเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าใครดูก็ โปรดใช้วิจารณวิจารณญาณนะครับว่าว่าโอเคว่ามันคือการประสบการณ์เฉยๆอย่างเดียวเลยนะฮะโอเคทีนี้เรื่องของเสียงจี่นะครับเสียงจี่ เสียงจี่ตรงนี้นะฮะเสียงจี่เนี่ยมันเกิดได้หลายประเด็นมากนะเพราะบางคนบอกจี่ บางคนบอก บอกว่าเอ้ยกีตาร์ผมจี่ผมมันดีดอ้าวไม่จี่ <laughs> เดี๋ยวพอมามาถึงอ้าวไม่จี่หรือว่าบางคนบอก ก็จี่ปกติจี่วินเทจจี่ single coil หรือบางคนบอกว่าเนี่ยจี่ไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าเราไปย้ายที่เล่นหรืออะไรที่บ้านจี่ ไปเล่นที่อื่นไม่จี่อะไรเงี้ย หลักการอ่าที่ผมเจอจากประสบการณ์มันจะมีลักษณะ แบ่งได้ประมาณนี้อันดับแรกคือ ไฟก่อน อ่าไฟ เนี่ยไฟนี่นะฮะไฟเนี่ยก็คือมันมาจากอะไรมาจากเฟสไฟอ่าอันดับอ่าข้อแรกเนี่ยคือเฟสไฟ ไอ้เฟสไฟเนี่ยอืมมันก็คือหมายถึงว่าเราเล่นเล่นกีตาร์อยู่แล้วมีคนในบ้านเปิดน้ำอุ่น อ่านึกออกไหมจี่แน่นอนจี่สะบัดนะประมาณนี้ หรือว่าอ่ามีใครอ่าอาจจะอยู่เป็นทาวน์เฮาส์หรือเป็นห้อง อ่าเป็นหอพักเป็นอะไรเงี้ยฮะ ข้างห้องเปิดน้ำอุ่นหรืออะไรเงี้ยเปิดหรือว่าทำอะไรบางอย่างต้มกาน้ำร้อนใช้ไมโครเวฟอะไรมันมีผลหมดเลยถ้าเกิดว่ามันไฟเฟสมันมัน sensitive ซึ่งมันก็อยู่ขึ้นกับแต่ละที่ด้วยนะอันนี้คือเรื่องเฟสไฟอันนี้คือสายดินนะครับสายดินสายดินเนี่ยมันก็คือหมายหมายถึงว่าอ่ามันคืออ่า มันเหมือนกับพูดง่ายๆคือเราเหมือนเราแตะที่แอมอะ สมมติถ้ามันจี่แล้วเราแตะที่แอมปุ๊บแล้วมันหยุดอ่าคือมันลงตัวเราไงอ่าคำว่าสายดินหมายถึงว่าเนี่ยแหละไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนกับ ต่อไปเราไปลงที่อ่าไอ้ไอ้แท่งอ่าแท่งลงดินอ่ะอ่าลักษณะนี้ นะฮะ อ่าอ่ะมาทีนี้อ่ะอีกอันหนึ่งจีจากแอม จีจากแอม จีจากแอม <coughs> แอมก็คือแอมใหญ่ ไอ้คำว่าใหญ่เนี่ย หมายถึงว่าดอกใหญ่ ดอกเล็ก ขนาดแอมอ่าหมายถึงว่าอ่าหมายถึงว่าถ้าเรามันถ้ามันเป็นดอกสิบ มันก็จะยิงแค่สิบเพราะว่าดอกสิบเนี่ย หน้ากว้างยิงอ่ะมันก็จะแค่สิบถ้าดอกสิบเอ็ดมันก็จะไอ้ดอกสิบสองก็หน้าหน้ากว้างใหญ่เนอะขนาดไซส์ดอกสิบนิ้วแปดนิ้วสี่นิ้วสิบสองนิ้วมันก็พอมันกว้างปุ๊บเนี่ย มุมยิงมันกว้างกว่าเราจะสามารถได้ยินเสียงจากดอกเนี่ย ได้มากกว่า อ่าหมายถึงว่า อ่า แน่นอนการจีบคือการได้ยินถูกไหมฉะนั้นถ้ามันดอกมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าหูเราเราก็ยินเสียงจี่นั้นมากมากขึ้นถ้ามันเล็กลงเราก็ได้ยินเสียงจี่นั้นน้อยลง ถูกไหมอ่าแล้วพอดอกยิ่งใหญ่เนี่ยวัตต์มันยิ่งเยอะ อ่ามันเป็นธรรมชาติดอกยิ่งใหญ่วัตต์ยิ่งเยอะพอวัตต์เยอะปุ๊บมันอันนี้หมายถึงวัตต์ดอกนะพอวัตต์ดอกปุ๊บปุ๊บเนี่ยอ่ากำลังในการขยายมันสูง เวลามันขยายมันไม่เลือกว่ามันจะขยายอะไรมันขยายทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะขยายทุกอย่างฉะนั้นมันจะขยายเสียงจี่มาด้วยมันเป็นเรื่องปกติ สังเกตง่ายๆถ้าเราถ้าเราเล่นอยู่ในบ้านเนี่ยเราใช้ดอกใหญ่หรือว่าแอมที่มันใหญ่ อ่า เราอาจจะได้ยินเสียงจี่ชัดแต่พอเราไปอยู่ไปเล่นนอกบ้านเนี่ย พอมีเสียงลมเสียงรถวิ่งเสียง อ่ามอเตอร์ไซค์แว้นมาอะไรมาเนี่ยเสียงบรรยากาศโดยรวมหรือหรือว่าเสียงเนี่ยมันมันมันลอยออกไปออกออกไปมันไม่สะท้อนกลับมาหาเราเสียงจี่ก็จะไม่ค่อยได้ยินอ่าอันนี้คือเรื่องหนึ่งอ่าแล้วก็อีกอันนึงคืออ่าเรื่องเกี่ยวกับวัตต์ วัตต์อันนี้คือกำลังวัตต์ อ่าจะจะจะแยกจะคนละอย่างกับดอกขนาดดอกไปตะกี้อ่าที่ที่ผมที่ที่เราพูดถึงไปตะกี้เนี่ยนะก็คือวัตต์หมายถึงว่าแอมนี้สิบห้าวัตต์ยี่สิบวัตต์สามสิบวัตต์สี่สิบห้าสี่สิบวัตต์ลักษณะคล้ายๆกันก็คือหมายถึงว่า วัตต์ยิ่งเยอะยิ่งขยายย่านอ่าขยายย่าน ยิ่งขยายย่านหมายถึงว่ามันก็จะขยายจี่ด้วยนั่นแหละ <laughs> นึกออกว่ามันไม่เลือกว่ามันจะขยายเฉพาะเสียงเสียงที่มันเสียงที่มันที่เราต้องการอ่ะเออมันขยายทุกอัน เพราะว่าหน้าที่มันคือการขยายอ่ามันจะขยายมาด้วยฉะนั้นถ้าใครใช้แอมวัตต์เยอะแบบแบบโหใช้แบบ twin reverb ในห้องอะไรเงี้ยเล็กๆหรืออะไรเงี้ยอาการจี่มันก็จะมีโอกาสที่จะจี่ ได้มากกว่าแอมที่แอมที่พอเหมาะอ่าอีกอันนี้ก็คืออ่าต่อไป gain gain ก็คือ gain แตกนะอาจจะมาจากก้อนที่เราใช้หรือจะมาจากแอมที่หมุนที่แอมก็ได้ gain เนี่ยหมายถึงว่ามันยิ่ง boost มันยิ่ง boost ย่านเนี่ยมันยิ่งมันยิ่งมันใช่ boost ย่านมันมันยิ่งยิ่ง boost สัญญาณนะอ่า gain คือการ boost สัญญาณนึกออกมา เพราะว่าบุดบุนมากๆก็จะคลิปแตกใช่ไหมมันก็จะแตกมีเสียง gain แตกอะไรเงี้ย แน่นอนมันก็หลักการเดียวกับพวกแอมก็คือการขยายเมื่อเมื่อไหร่เมื่อเท่าไหร่ยิ่งขยายยิ่ง boost ยิ่งขยายยิ่ง อัดมันให้มันขยายมันก็ขยายเสียงจี่ด้วยเป็นปกติเพราะมันไม่เลือกว่ากูจะขยายแค่นี้เท่านั้นอะไรเงี้ยมันไม่เลือก แล้วก็อีกอันนึงคือเสียงแหลม <coughs> เสียงแหลมก็คืออ่าเราบิดแหลมที่แอมอ่ะ เสียงจี่มันจะมาเพราะว่าเสียงจี่เนี่ย มันเป็น noise มาจากเสียงแหลม มันเป็น noise มาจากเสียงแหลมซะส่วนมากอ่าเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็น noise จากเสียง low เนี่ยมันจะเป็น hum มันจะ hum ลึกๆอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดจี่มันก็จะจี่ เสียงแหลมมันจะจี่ฉะนั้นหมายถึงว่าทุกย่านเนี่ยมันจะมี noise ของมันนะฮะก็คือการจี่ จี่เนี่ยมันมาจากเสียงแหลม อ่ะโอเคแต่มานี้มาที่กีตาร์ อ่ะจี่ที่มาจากกีตาร์ ก็คืออันแรกแรกเลยคือที่สำคัญที่สุดเลยนะก่อนที่อันนี้สำคัญที่สุดเลยคือกาวหลุด คือกาวเนี่ยก็หมายถึงว่าอ่ามันจะมีสายอยู่เส้นหนึ่งนะครับต่อ จากวงจรเนี่ยมาสู่ถ้าเป็น Strat นะมันมันก็จะมาสู่ ไอ้ตรง tremolo ข้างหลังอ่า tremolo ข้างหลัง มันก็จะ tremolo มันก็จะบัดกรีตรง tremolo ข้างหลัง แล้วก็มันก็จะอ่าต่อไปที่สายเพราะมันร้อยกับสายถูกป่ะแล้วก็มาที่มือเรา ฉะนั้นวงจรของมันเนี่ยในการที่วงจรของมันไม่สมบูรณ์แบบก็คือ เวลาเราจับกีตาร์จับสายกีตาร์เนี่ยมันจะลงกาวที่ตัวเรา ฉะนั้นมันจะเงียบ อันนี้อันนี้คือเรื่องปกติอันคือเรื่องแรกเลยที่คุณต้องดูก่อน นะเป็น basic แต่ถ้าเกิดว่าตรงกาวเนี่ยไม่หลุดเนี่ยก็ต้องดูอย่างอื่นโดยรวม นะฮะ อ่ะโอเคอีกอันหนึ่งต่อไป อะไหล่เสียงบางอะไหล่เสียงบางเนี่ยอะไหล่เนี่ยอันดับแรกคืออะไหล่ในในวงจรก่อน นะครับสาเหตุว่าอะไหล่เสียงบางก็คือเหมือนมันเหมือนกับ อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะทำอธิบายอธิบายเกี่ยวกับเสียงอีกอันหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าว่าคลิปนี้อาจจะอธิบายแค่นี้ก่อนบนบนบนกระดานแค่นี้ก่อน และเสียงบางก็หมายถึงว่าอ่ารูแจ็คไม่ค่อย boost ย่าน อ่า pot ไม่ค่อย boost ย่าน หรือ capa อ่า ซิเตอร์มันมันออกไปย่านไหนย่านหนึ่งที่มัน ไปเกิดให้เกิดเสียงจี่หรือสายที่ wiring อ่าอะไรลักษณะนั้นหมายถึงว่ามันเหมือนกับเราพูดอะถ้าเราพูด ถ้าเราพูดถ้าผมพูดเบาใช่ไหมทุกคนก็ต้องเร่ง ผมก็ต้องเร่งไมค์แต่นี้มันกับกล้องไงมันก็เร่งไมค์พอเร่งไมค์เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่ามันเวลาเร่งปุ๊บเปิดให้ให้เสียงมันมันรับเสียงผมมากขึ้นก็จริง แต่ว่ามันก็จะรับพัดลมข้างหลังผมด้วยอ่าลักษณะเนี่ยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งอ่าอันนึงอ่าอันนึงเป็นปิกอัพ ปิกอัพก็มีผลต่อการจี่เพราะว่าถ้าปิกอัพที่มันรับ range กว้างนะครับรับ range กว้าง หรือปิกอัพที่วินเทจรับที่มีรับเสียงได้กว้างเนี่ยมันรับเสียงเหล็ก เสียงไม้เสียงการกระแทกเสียงงัดจากนิ้วเสียง pick มุม pick ที่ดีด position ตำแหน่งที่ดีด sensitive หมด แน่นอนมันรับกว้างเท่ากับมันรับจี่ด้วยอ่าแต่ถ้าปิกอัพที่มันทึบๆหน่อยปิกอัพที่มันมัวๆหน่อยอ่าหรือปิกอัพที่มันเป็นลักษณะเป็น feel แบบ สมัยใหม่หรือว่าคนที่นิยมใช้เนี่ย อ่ามันก็จะมีความจี่น้อยกว่า เพราะว่า มันเหมือนกับมันแรงกว่า มันแรงกว่า พอมันแรงกว่า แรงไม่ใช่output แรงนะ แรงเหมือนถึงว่าแม่เหล็กมันแรง พอมันแรงเสร็จปุ๊บ มันสามารถดูดเสียงได้ดีกว่า แต่พอมันดูดได้ดีกว่าปุ๊บ เท่ากับว่า ความกว้างของของย่านเนี่ย มันก็จะแคบลง อ่า มันก็จะเป็นเน้นที่ low เน้นที่ mid low มากกว่า ฉะนั้นปิกอัพที่เป็นลักษณะเนี้ย หางมันจะไม่ค่อยพลิ้วอ่ามันจะไม่ค่อยพลิ้ว แล้วก็รายละเอียดรายละเอียดเสียงอ่ามันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่าแต่ว่าจี่จะน้อยอ่าอีกอันนึงคือแหลม แหลมก็คืออาจจะเป็น capacitor capacitor ที่แหลม อ่าแหลมพอแหลมมันก็จะเหมือนกับอ่าที่แอมเนี่ยแหละ ก็คือพอแหลมปุ๊บจี่ ความจี่ที่มาจาก ความจี่ที่เราที่เราเนี่ยจี่เนี่ยมันมาจากความแหลมนั่นแหละกีตาร์มันก็มีผลตรงนั้นด้วยแล้วถ้ากีตาร์มันแหลมวงจรแหลมปิกอัพแหลมอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้จี่ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ต่อไปเป็นคนเล่น เอ่อ คนเล่นคนเล่นนี่ก็สำคัญ นะคนเล่นก็คือมีผลส่งผลกับอะไรคนเล่นก็คือการควบคุมกีตาร์ การควบคุมกีตาร์หมายถึงว่า เวลาเราโซโล่เสร็จปุ๊บเราเราเขี่ย volume เขี่ยลงให้มันเบา แหลมก็จะเอ้ยไอ้จี่มันก็จะไม่ค่อยออกอ่า หรือมีการ control tone มีการควบคุม volume tone มีการเลือก selector ที่ที่ที่เหมาะสม หมายถึงว่าไอ้คำว่าเหมาะสม หมายถึงว่า อ่าพอเราโซโล่สมมติถ้าเล่น strat นะพอเล่นโซโล่พอโล่เราเล่นปิกอัพเปียบเดี่ยวอ่าเปียบหน้าเปียบกลางเปียบหลังก็แล้วแต่โซโล่เสร็จปุ๊บพอเราจะมาเล่น rhythm เล่นคอร์ดเรามาเลือกปิกอัพผสมปุ๊บมันก็พอ twang ปุ๊บพอมาผสมปุ๊บ อ่ามันต้องการความเงียบพอ twang อ่าสังเกตเวลาเราเลือกเลือกเลือกอ่าไม่ใช่ twang เนี่ยเลือกเลือกปิกอัพผสมอ่ะมันจะจี่น้อยถูกไหมอ่าลักษณะนี้มันกลับมาจี่พอกลับมาเลือกผสมปุ๊บแล้วเราก็ร้องแบบเสื้อเสื้อเสื้อปุ๊บความความที่มันต้องต้องการความเงียบลงอ่ะ ในขณะที่เราเลือก selector ผสมเนี่ย มันก็จะจี่น้อยลงอ่ามันเป็นลักษณะความเขาเรียกว่า ความ balance หรือความน่าจะเป็นในการเล่นดนตรีอ่ะอ่าอ่าเวลาโซโล่เอาใหม่นะเวลาโซโล่แบบแก้มบนเลยนะอ้วนมันเลยโตตาโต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 ใส่เข้าร้องเราเลือกที่ครับผสมแก๊กสอง แล้วก็เล่นคอร์ด เสียงที่ได้ก็คือเสียงมันจะบางลงเพราะเราเล่นคอร์ดก็ต้องบางลงเพื่อจะให้ร้องมันโผล่มาหรืออีกคนหนึ่งโผล่มาก็คือร้องก็ได้อ่ะร้องโผล่มา ฉะนั้นพอผสมปุ๊บ พอเราร้องโผล่ปุ๊บดนตรีจะเงียบลงถูกไหมมันจะมันจะไปอีกอีก layer หนึ่งพออีก layer หนึ่งปุ๊บเนี่ยเราเลือกในขณะที่เราเลือกเลือก selector แจ็คสองปุ๊บมันก็จะบางลงด้วยแล้วเราก็เล่นคอร์ด อ่า feeling ก็จะเป็นงั้นฉะนั้นพอบางลงปุ๊บแก๊กสองมันก็จะจี่น้อยกว่าแก๊กหนึ่งอ่ามันก็จะเป็นอันนี้คือเรื่องของคนเล่นการควบคุมเล่น อ่า อ่าตะกี้ควบคุมกีตาร์แล้วก็ความการควบคุมแอมก็พูดแอมก็เหมือนกัน อ่าอย่างเช่นการควบคุมแอมนี่มันรวมถึงการวางแอมอยู่ตรงไหนด้วยหมายถึงว่าถ้าเราวางแอมอยู่ใกล้หูเลยเนี่ยใกล้หูผมอะไรเงี้ยวางติดเงี้ยยังไงเสียงจี่ก็ได้ยินชัด ออกมาเสียงน้อยเวลาเราหยุดเล่น ฮัมเสียงฮัมเสียง ที่มาจากแอมมันก็จะใกล้หูทั้งนั้นที่เราแบบ ปิดกูปิดกีตาร์ก็ยังได้ยินอยู่เลยอะไรลักษณะเนี้ยฉะนั้นการวางแอมตรงไหนวาง position แอม ถ้าเราเล่นบนบนเก้าอี้แล้ววางไว้ที่เท้าหรือใต้โต๊ะก็จะได้ยินเสียงจี่น้อยหน่อย อ่าเพราะว่าการได้ยินชัดเจนได้ยินได้ยินใกล้ที่มันใกล้หูอ่ะการที่ใกล้หูมันก็จะน้อยลง นะครับ หรือว่าการควบคุมว่าเราจะอ่าเปิดแหลมแค่ไหนเปิดอะไรแค่ไหนเปิดแอม เกณฑ์เปิดเกณฑ์มากมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่าหรือว่ามันก็ไม่ได้มากไปนะแต่มันก็ยังจี่อะอะไรลักษณะเนี้ยอันนี้คืออันนี้คือส่วนคร่าวๆของของเสียงจี่ที่มาจากประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่า ทุกคนอ่าหมายถึงว่าอ่าอันนี้อันนี้หมายถึงว่าสิ่งความเสียงจี่ที่ทุกคนเจอเนี่ยมันเจอมาจาก ทุกอันในนี้นะมันอาจจะเกิดเจอมาจากอันใดอันหนึ่งในนี้อ่าค่อยๆคร่าวๆ แต่เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะทำ อ่าเป็น ให้เห็นภาพแบบว่าเออโอเคจากจากเคสที่เจอเนี่ยว่ามันเกิดจากอะไรนะแล้วก็ลักษณะนี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกอันหนึ่งนะครับโอเคดูกันฝากติดตามด้วยครับ